พี่น้องเราจะแวะซื้อข้าวหลามกันนะคะทุกคน
ข้าวหลามจ้ะ
ข้าวหลามขายยังไงคะ
มัดละ 100จะนี่สังขยาธรรมดาปนกัน
ใหม่ทุกวันไหม
ใหม่ของมื้อเช้านี่ค่ะ
เอาสองมัด
ก็ไม่เห็นคุณยายเลย
ข้าวเหนียวหรือข้าวอะไรคะข้าวเหนียวดำหรือข้าวเหนียวขาว
ขาวปนกันจ้ะ
อร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อยจ้ะ
แน่ใจ
ของมื้อเช้านี่
<laughs> มัดละ100เหรอคะเอาสองมัดนะ สองมัด
เพิ่นนั่นอยากกินข้าวหลาม
เดี๋ยวป้าคนแรกก่อนเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนี่ย
หนูก็ไม่มีแบงค์ย่อย
อ๋อ
น่าอร่อยอยู่เนี่ย
มันมีแบงค์ร้อยป่ะแม่
บ่มี
ไหน
ดูหน้าตามันนี่
โอ้แต่เสียบพี่น้อง
ซื้อไปฝากปู่กับย่านี่นี่
รถไฟก็หกแน่เด้อพี่น้อง
นี่ไงหน้าตา ของเมืองจันทร์น่ะอร่อยอยู่แล้วจะบอกให้
นี่เรากำลังจะเข้าจันทบุรีนะพี่น้องนะ
จะเอาอีกอันหนึ่งว่ามันไม่น้อยได้พอมันเป็นขอขอ
แล้วแต่แม่
เป็นขอขอนะเดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันมีนะมันมีแค่นี้หนึ่งข้าวหลามนะ ของแซ่บมันจะมีหน่อยเข้าใจป่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราคุณยายก่อน ไก่ม้วนกับเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
ไก่หมุนกีฬาพา
ถาเงินทอนน้ำคุณยายก่อน เราไปแลกเงินอยู่
น้องเขากำลังหมุนไก่เป็นตาแซ่บไหมพี่น้องว่าแดดใจไปเลย
แม่น
แซ่บน้ำจิ้มก็จะคักคุณนะโอ้นั่นในรูปป้ายยุ่งเรื่องคุณนะ ไก่หมุนหมักน้ำผึ้งพี่น้องเลย โอ้
รับสั่งจองไก่หมุนในงาน พิธีต่างๆได้เด้อพี่น้อง
ไก่หมุนข้าวเหนียวส้มตำโอ้ ครบสูตรเลย
ไปพี่น้องหลังจากซื้อข้าวหลามแล้วก็เฮาก็เดินทางต่อเนาะพี่น้องค่อยมากบักขับรถกลางเว้นน่ะมัน จังไดเนาะพ่อใหญ่เพชรนะเจ้าเนาะ
มันแบบเห็นวิวทิวทัศน์นะพี่น้อง
แม่น
ถึงมันสิฮ้อนแต่มันก็เห็นความงามของธรรมชาติ
บ่ฮ้อน จังหวัดอันนี้บ่ฮ้อนคือ ทางอีสานเฮาเด้อ
แม่นแต่มันเอาว่าบ่ฮ้อนก็37องศาหมดเลย
37บ้านเฮามันเสีย42พอ
เนาะนี่37นึงเลยพี่น้อง
บ้านเฮา41 42
ตอนนี้5 โมง5โมงจะเที่ยงนี่37องศาเด้อ ตอนนี้นะ
ก็ถือว่ายัง
ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะ40กว่าเนาะ
โพดโพ
มันยังว่าบ่ฮ้อนคักกับบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นข้อยก็สิไปกินข้าวอยู่วังน้ำเย็นเด้อพี่น้องเด้อจะไปกินส้มตำไก่ย่างกันนะคะท่านผู้ชม เป็นไก่ย่างขึ้นชื่อว่าซั่นจ้ะโอเคเนาะ
พี่น้อง สาวมนนี่ก็ ไทละอเมซอนเดี๋ยวอีแสนั่นเด้ พาเพิ่นมากินน้ำอันนี้ก่อนพี่น้อง มันอยากกินหลาย แล้วก็เซเว่น นี่ของน้องมาหน้า เดินทางต่อ
ชีวิตก็เดินทางคือเก่าพี่น้อง เอ้ยซื้อข้าวลงข้าวหลามดอกอะ กินข้าวแล้วดอกอะตอนนี้เราก็ถึงจันทบุรีแล้ว เราอยู่โป่งน้ำร้อนอยู่นะคะท่านผู้ชม ฮอดโป่งน้ำร้อนแล้ว <coughs> อันน้อยนี่ <coughs> เหมือนเอา แล้วผมกันยาวเลยได้ผมกันยาว ผมพี่น้องเบิ่งสองจอม เมืองจอมเมืองจอม สองจอม ผมยังคือเป็นนั่นนี่วะ ผมคนยังคือเป็นนั่นนี่วะ ใหญ่เป็นสาวกระดม ใหญ่เป็นสาวแม่ชิดมอธิบายแม่หนูโตแล้วนะ หนูอายเพื่อนนะแม่นะ แม่ก็จะบอกอ้าวก็แม่หอมแม่แพงเนาะ แม่กระดมแหละ อ้าวรถเด้อรถเด้อ
พี่น้องเฮา คราวนี้ก็มาถึงจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องนะ คราวนี้เราก็จะเลี้ยวขวาไปที่อำเภอแกลง ตรงที่บ่าวเพชรอยู่เขาเรียกว่า สี่แยกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สี่แยกที่จะ ไป แกลงเนอะพี่น้องนะ ไประยองอะล่ะเอาง่ายๆ ไอพี่น้องเฮา รถก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ โหรถเยอะมาก ก็จะมีแต่ส่วนมากก็ ขนทุเรียนนะพี่น้องนะที่ผมพูดไทยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ภาคกลางแล้วนะครับนะภาคตะวันออกนะ <laughs> แถวนี้มีแต่คนก็พูดภาษากลางนะครับผม
เหรอ
แล้วก็จะต้องพูดภาษากลางนะครับ
เหรอคะ
โอเคพี่น้องไป อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของข้างทางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมีผู้สาวสวยด้วยเลยพี่น้อง
ทุเรียนสุกมีอะไร
เดินซื้อทุเรียนนะพี่น้องนะ นะครับทุเรียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผมเห็นไหม
อะไรคะ จะกินหรือเปล่าทุเรียน
ถ้ามีเงินก็อยากจะกินอยู่นะครับผม
มีอยู่นะ100 กว่าบาทเอง
100 กว่าบาทยังไม่ได้แต่เปลือกมันนะครับ
เปลือกมันก็ไม่เอาเราไปทำอะไร
เอ้าก็มันซื้อไม่ได้
100ก็ได้อยู่ในหนึ่ง
ไอพี่น้อง
เว้าไทยนะคะเว้าไทย
ว่าไทยนะว่าไทยนะ
จะได้กินในหนึ่งนะ ให้ซื้อในหนึ่งได้เปล่า
จะตรงไหนน่ะพาพี่น้องลงไปดูหรือเปล่า
เดี๋ยวยังไม่ถึงไปอีก
ไปพี่น้องเอา ตอนนี้เขากับจิมุ่งหน้าไปอำเภอแกลงมาแล้วพี่น้องเขาไม่ได้เกี่ยวพี่น้องแต่แม่น้องเกี่ยวมาตะโดนแล้ว เนี่ยก็จอดไปน้ำเลนไปน้ำ
ขับรถโอ้ โตเต
โตเตไป
สองมือจังฮอด
เรียนรถกับเรียนจะ60นึงเลย60 70หนึ่ง สาวมนพาคอยแวะตลอดทางมาจากที่ฮอดอันเท่าพอย่ำใดนี่พี่น้องเอ้ย
จะบาดเงินแล้ว
แวะสุดทาง
ซื้อสุดทาง
ซื้อไก่ซื้อขนมซื้อหยังไปฝากปู จะวันใดยังเนี่ยไปฝากปูบนแล้วจังจะไปทายตอนฮอดเฮียนพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวนั่งเล่นน้ำมูวันนี้ก็โดนเติบนะแม่เนาะ เป็นชั่วโมงได้บ่เล่นน้ำมูเจ้า
ได้
แวะชั่วโมงพี่น้องเอ้ย อ่ะไปพี่น้องเฮา
อ๋อตัว รถขนทุเรียน
อ๋อรถขนทุเรียนนะพี่น้อง เต็มคันรถ มาทางนี้ครับ
โคตรเนาะ
มีแต่ผลไม้อะเนาะแม่เนาะ
แม่น ผลหมากรากไม้
เต็มคันรถ
ระยองจันทร์ไปเขาคิชฌกูฏ จันตรงไปทางระยอง
เข้ามาในจันทร์ระยองนี่รถจะเยอะมากเนาะ
ใช่ มันเป็นเมืองผลไม้ก็เจ้าเที่ยวกันค้นของจากอีสานเขาก็ค้นขึ้นมา
ดูรถโดยสารทุกวันนี้เป็นแบบนี้แล้วแม่
มาซื้อผลไม้ กรุงเทพสุวรรณภูมิตลาด
รถท่องเที่ยวเนาะรถร่วมท่องเที่ยวเนาะ
แม่ อันนั้นรถขนอันนั้นเด้อสับปะรดนะคะสับปะรด อันสับปะรดตอนเขาไปอยู่ใช่กับพ่อตะกี้ฮะนะตอนเจ้าไปเห็นงานอยู่
อยู่มาบค่ะ
เออ
เป็นสวนเลย
เขาเจ้าขายนำทางเนาะเต็มเรียงอยู่
เอาพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วพี่น้องมาหอดบ้านพ่อแล้ว หอดปู่แหลมแล้วอันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนมาแล้วพี่น้อง ตะกี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง โอ้ยเฮียนน้อยเฮาสมัยตะกี้ เฮียนน้อยเฮาสมัยตะกี้พี่น้อง บ้านปู่แหลมอยู่ร่มรื่นสบาย เย็นๆ ขออภัยนั่นเด้ที่เอาไปหาเห็ดหาเห็ดทานตะกี้ หาหน่อไม้หาเห็ดหาหน่อไม้ เห็ดทานแสนวิวก็อยู่ในนี่แหละเห็ดทานแสนวิวน้องมน พี่น้องไงเป็นสาวเลยพี่น้องลูกข่อยคนน่ะ เป็นสาวเลยเอาลงมาหยีดแข้งหยีดขาป่ะเนี่ยปู่กับย่าสงสัยไปหาหอยมั้ง ปาดไก่พอมาหลายเดี๋ยวป่ะนี่ ต้นทุเรียนเราก็ใหญ่เติบแล้วเลยพี่น้อง พี่น้องมึงเฮียนหน่อยเฮาตะกี้ เราเปิดน้ำให้ต้นทุเรียนตัวนี้ เห็นว่าเบิ่งดีๆนะพี่น้อง เปิดน้ำสวิง โอ้งาม อลังการงานสร้าง ได้หยังมาให้ปูน่ะเต็มอยู่พี่น้อง ปู่ย่าบ่รู้เด้บ่ได้โทรบอกเพิ่นว่าสิมาฮอดตอนใด เฮ้นั่งเป็นเลือบใส่วะ แอนหาแนวเล่นเด้ป่ะนี่ คนอันนี้นะ เอานี่พี่น้อง ก็ได้ข้าวหลาม มาให้ อันนี้ก็ได้ไก่หมุน2ตัว ส่วนอาหารทะเลจังเบากันไหม อากาศก็ได้อิหยังบุนี่ ขนม ขนมนี่ก็ซื้อซอยหมูน้องมนต์น้องมนต์เนาะ
แม่น
นี่หยังแนวมาเบิ่งหน่อยแม่
แล้วก็ยิบเอายิบเอาเลย
อืม
เฮ้ย
อืม
อืม
เออ
อืม
อืม
อืม ไม่ตั้งหน้าที่ซื้อกันหรอก
อืม เออของแซ่บเออ เออ
ซื้อของกินเล็ด
อืม
เออคุณปู ปูกับหยาเป้าปู
เออมันไปเอาปู เอาอันส่วนปูกับเบิ่งคลิปไหนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ
จ้า
ครับ